พูดถึงปาท่องโก๋ที่เขาทอดขายกันตอนเช้าๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลายสูตร ซึ่งคลิปนี้น้าตึ๋งจะเอาสูตรปาท่องโก๋มาแนะนำด้วยกันถึงสามสูตร ลองเอาไปฝึกทอดฝึกทำกันนะครับ ในคลิปจะแนะนำขั้นตอนวิธีการทำอย่างละเอียด ฝึกทำกันบ่อยๆ ก็เอาไปทอดขายเป็นอาชีพได้สบายๆ ท้ายคลิปน้าตึ๋งจะเปรียบเทียบให้ดูกันด้วยว่าปาท่องโก๋ทั้งสามสูตรเนี่ยมันอร่อยแตกต่างกันยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันดูว่าปาท่องโก๋สูตรไหนจะเป็นสูตรในดวงใจของคุณ เชิญเลยครับ
น้าตึ๋ง
เราจะมาเริ่มกันที่สูตรที่หนึ่งนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู เบกกิ้งโซดา น้ำเปล่า เกลือป่น น้ำตาลทราย แอมโมเนีย น้ำมันพืช และก็ยีสต์ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้เนี่ยน้าตึ๋งจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาว่าว ส่วนใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ขอให้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ ชั่งแป้งให้ได้น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม ซึ่งอัตราส่วนขนาดเนี้ยเหมาะสำหรับฝึกทำครับ สำหรับช้อนตวงให้ใช้ช้อนแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีระบุว่าขนาดเท่าไหร่ อย่างเช่นอันนี้คือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เราก็จะตวงผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาเช่นเดียวกัน ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน จากนั้นก็ใช้กระชอนล่อนสักหนึ่งครั้ง เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นพอร่อนแป้งเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของเหลวกันครับ
น้าตึ๋ง
ในส่วนของเหลว อันดับแรกเราก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ แอมโมเนียครึ่งช้อนชา น้ำมันพืชครึ่งช้อนชา แล้วก็ยีสต์ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา สุดท้ายก็น้ำเปล่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมครับ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี เกลือและน้ำตาลทรายจะให้รสชาติกับปาท่องโก๋ ส่วนแอมโมเนียเนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของปาท่องโก๋เขาเลยนะครับ เขาจะช่วยให้ปาท่องโก๋พองกรอบกลวง และแอมโมเนียเนี่ยเมื่อโดนความร้อนก็จะสลายตัวกลายเป็นไอไปจนหมด เหตุที่ปาท่องโก๋มีกลิ่นแอมโมเนียตกค้าง ก็เพราะว่าใช้เวลาทอดไม่นานพอนั่นเอง เมื่อส่วนผสมของเหลวเข้ากันดีแล้ว ก็นำเอาแป้งที่ร่อนไว้เทรวมกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ เราจะไม่นวดนะครับ จะใช้วิธีคลุกเคล้าแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจจะใช้มือคลุกเคล้าเลยก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวก หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็แรปคุมไว้พักแป้งสักประมาณ สองชั่วโมงครับเราแรปคุมแป้งเอาไว้ครบ สองชั่วโมง ก็นำออกมากลับแป้งสักหนึ่งรอบนะครับจากนั้นก็แรปและนำกลับไปพักไว้อีก สองชั่วโมง จึงจะนำมาทอดได้ครับ
น้าตึ๋ง
หลังจากพักแป้งไปจนครบประมาณ สี่ ชั่วโมง เราก็จะได้แป้งลักษณะแบบนี้ครับ น้าตึ๋งมีอุปกรณ์สำหรับโรยผงแป้งเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นตะแกรงไนล่อน เราก็จะเอาแป้งใส่เข้าไปในกระบอกนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วเราก็สามารถโรยผงแป้งลงมาได้แบบนี้ครับ ทำแบบนี้ก็เพื่อไม่ให้แป้งติดมือติดพื้นนะครับ เราจะแบ่งแป้งออกมาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะแบ่งแป้งก็อาจจะใช้ผงแป้งโรยลงไปเพื่อไม่ให้แป้งติดภาชนะหรือติดอุปกรณ์ต่างๆครับ เมื่อแบ่งแป้งมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ผงแป้งโรยให้ทั่วครับทำแบบนี้ไปทุกครั้งนะครับ แป้งจะได้ไม่ติดมือทีนี้เราก็จะมาขึ้นรูปปาท่องโก๋กันครับ ตัดแป้งออกมาเป็นเส้น ลักษณะแบบนี้ครับ จากนั้นก็ ใช้มือค่อยๆดึงแป้งออกมาเป็นเส้นยาวๆ มือหนึ่งดึงมือหนึ่งก็ค่อยๆตบแป้งลงไปนะครับ ทำกันด้วยความเบามือเร็วแต่เบามือนะครับ ในตัวอย่างนี้น้าตึ๋งจะทำปาท่องโก๋แบบตัวอวบอ้วนซะหน่อยนะครับก็เลยจะทำแป้งหนาหน่อยนึง ใช้น้ำเปล่าแต้มที่ตัวแป้งสลับกันไปแบบนี้ครับ จากนั้นก็โรยแป้งใส่มือนิดนึงหยิบตัวแป้งขึ้นแตะกับอีกชิ้นหนึ่งที่แต้มน้ำไว้กดเบาๆให้แป้งติดกันครับ ตั้งน้ำมันร้อนพอประมาณนะครับ ความร้อนก็ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบก็พอ ลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ดึงแป้งนิดนึงหย่อนแป้งปาท่องโก๋ลงไปนะครับ เราจะไม่ทอดด้วยน้ำมันร้อนจัด เกลี่ยเบาๆให้ปาท่องโก๋โดนน้ำมันได้ทั่วถึงนะครับ เราจะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีอย่าใช้ไฟแรงนะครับ การตัดแป้งขึ้นรูปปาท่องโก๋เนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ปาท่องโก๋มีรูปทรงออกมาในแบบไหนนะครับสำหรับสูตรนี้เนี่ยน้าตึ๋งตัดแบบหนาหน่อยก็จะให้ตัวปาท่องโก๋อวบอ้วนเนื้อในก็จะนุ่มกรอบนอกนุ่มในนะครับ ถ้าใครชอบแบบกรอบกลวงก็ตัดแป้งให้บางหน่อยตัวเล็กหน่อยปาท่องโก๋เขาก็จะกรอบกลวงมากกว่านี้ครับ ทอดไปจนปาท่องโก๋พองฟูสวยขึ้นสีเป็นสีเหลืองทองครับ ก็ค่อยๆทยอยตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน พร้อมที่จะรับประทานขณะร้อนๆได้เลยนะครับอร่อยมาก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับปาท่องโก๋สูตรที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปลุยทำสูตรที่สองและสามในลำดับต่อไปเลยครับ
น้าตึ๋ง
สำหรับปาท่องโก๋สูตรที่สองเราจะเติมน้ำตาลทรายเพิ่มมาอีกเล็กน้อยแล้วก็เพิ่มนมข้นจืดเข้ามาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะดังนั้นสูตรที่สองเนี่ยเขาจะมีความหวานกลมกล่อมมากกว่าสูตรที่หนึ่งเล็กน้อยนะครับ ส่วนขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนกับการทำปาท่องโก๋สูตรที่หนึ่งทุกประการครับตั้งแต่การชั่งแป้งร่อนแป้งและการผสมแป้งนวดแป้งรวมไปจนถึงการพักแป้งก่อนขึ้นรูปทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ร่อนแป้งเสร็จแล้วก็มาทำส่วนของเหลวกันต่อเลยครับ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกนิดหน่อย แอมโมเนียครึ่งช้อนชา น้ำมันพืชครึ่งช้อนชา ยีสต์หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็นมข้นจืดหนึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้ายก็น้ำเปล่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมครับ ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี จากนั้นก็เทส่วนของเหลวลงผสมกับแป้งที่ร่อนไว้ครับ คนเคล้าให้แป้งและส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็พักแป้งตามขั้นตอนในแบบสูตรที่หนึ่งเลยนะครับ
น้าตึง
สำหรับสูตรที่สามน้าตึ๋งจะตัดน้ำมันพืชออก แล้วก็เติมเป็นมาการีนลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยไข่ไก่หนึ่งส่วนสี่ฟองหรือประมาณสิบห้ากรัม ซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ยจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองต่อแป้งหนึ่งกิโลกรัม อันนี้เป็นสูตรที่น้าตึ๋งทอนลงมาแค่หนึ่งในสี่ของสูตรนะครับ นอกนั้นส่วนผสมอื่นๆก็จะเหมือนเหมือนกัน รวมถึงขั้นตอนการทำก็เหมือนกันทั้งหมดกับสูตรที่หนึ่งและสอง ดังนั้นเราก็ดูกันไปเร็วๆเลยนะครับ ถือซะว่าเป็นการทบทวนขั้นตอนการทำไปในตัวด้วยเลย หลังจากพักแป้งไปประมาณสี่ชั่วโมง เราก็มาขึ้นรูปเพื่อทำการทอดปาท่องโก๋สูตรที่สามนี้กันเลยนะครับ ซึ่งหากใครคิดจะทำปาท่องโก๋ขายเป็นอาชีพกันแล้วแล้วก็น้าตึ๋งขอแนะนำว่าต้องฝึกทำฝึกทอดบ่อยๆให้เข้ามือ หมั่นสังเกตลักษณะแป้ง ความร้อนของน้ำมัน แล้วก็ปรับส่วนผสมต่างๆให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการ อย่าลืมนะครับ ฝึกบ่อยๆ แล้วคุณจะทอดปาท่องโก๋ได้สวยอร่อยในแบบที่คุณต้องการแน่นอนครับ หลังจากลงมือทำปาท่องโก๋ทั้งสามสูตรแล้วก็พบว่าอร่อยทั้งสามสูตรเลยครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยจะให้ความกรอบมากที่สุด สูตรที่สองจะกรอบนอกนุ่มใน เนื้อข้างในอร่อยครับ ส่วนสูตรที่สามเนี่ยผิวนอกเขาจะกรอบละเอียด เนื้อข้างในจะนุ่มคล้ายโดนัท ส่วนตัวน้าตึ๋งว่าสูตรที่สามเนี่ยอร่อยสุดๆเลย กินกับนมข้นหรือสังขยาเนี่ยฟินมาก ยังไงก็ตามนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละท่าน ต้องลองเอาไปปรับกันดูว่าชอบแบบไหน แล้วก็ฝากทริคเล็กน้อยไว้ว่า หัดขึ้นรูปปาท่องโก๋ใหม่ๆ ให้ทำตัวเล็กๆไปก่อนนะครับ จะทอดง่ายกว่าการทำตัวใหญ่ ใครอยากทอดปาท่องโก๋ขายเป็นอาชีพ ก็ต้องฝึกทำฝึกทอดบ่อยๆ เอาให้แม่น ซึ่งน้าตึ๋งขอบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ปาท่องโก๋ทั้งสามสูตรนี้เป็นสูตรที่ใส่แอมโมเนีย อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของปาท่องโก๋เลยทีเดียว ซึ่งในคลิปต่อๆไปน้าตึ๋งจะเอาสูตรแบบไม่ใส่แอมโมเนียมาแนะนำกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าตึ๋งกันไว้ด้วย คลิปนี้ bye bye ไปก่อนครับ สวัสดีครับ